สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพามาชมตู้ลำโพงกับสินค้าใหม่จากทางร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีแนะนำวันนี้กับตู้ลำโพงสำหรับท่านที่ใช้ฟังในบ้านนะครับหรือใช้ฟังตาม เคหสถานบ้านพักต่างๆ หรือว่าใช้ ฟังตามที่ต่างๆครับวันนี้เราเสนอ sub bass สิบห้า นิ้วนะครับ วันนี้ของทางร้านเราผลิตขึ้นมานะครับ วันนี้เพื่อให้ลูกค้าได้ตอบโจทย์ท่านที่ฟังในบ้านด้วยคุณภาพไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับ วันนี้นะครับ เรามาดูกันใกล้ๆครับตัวนี้ครับ ไม้อัด ยี่สิบ มิลครับตัวนี้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับ สีระเบิดอีบ็อกซี่ตัวนี้ครับ สีระเบิดครับสี ที โอ เอ ครับตัวนี้ครับมี อ่าที่ มือจับตรงนี้ครับนี่ ขนาดเบากว่าทัดรัดเดี๋ยวครับอาจารย์ตองมายกให้ดูให้สักครู่นะครับ อ่ะ ด้านหลังครับด้านหลังเป็นเพจตัวนี้ครับอ่ะด้านหลังครับเป็นเพจหลบฝนนะครับ ตัวนี้ เป็นเพจหลบฝนนะครับ ตัวนี้ เป็นเพจหลบฝน ขนาดตู้เดี๋ยวเราวัดให้ดูครับขนาดตู้นะครับ ตู้ sub bass สิบห้า นิ้วตัวนี้ เป็น sub bass สิบห้า นิ้ว รุ่น นี่ครับ แล้วก็มียางรองครับ ยางรองตรงนี้ครับ กันเลื่อนกันอะไรครับ แล้วก็ที่สำคัญมีเบาสลับอ่าเสียบตัวนี้ครับอาจารย์ต้องยกยกโชว์หน่อยอาจารย์ต้องอุ้มโชว์หน่อย นี่ครับขนาดเบาเล็กกระทัดรัดครับตัวนี้ อ่ะอ่ะอุ้มโชว์ครับนี่ อ่ะดูอาจารย์ตองครับตัวนี้ไม้อัด ยี่สิบ มิลครับไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับ เอ เอ ครับตัวนี้ไม้อัด เอ เอ ขนาดเล็กกระทัดรัดครับตัวนี้ เรามาดูขนาดครับขนาดของตู้ลำโพงครับเราวัดขนาดตู้ลำโพงดูครับ <laughs> ป๋าตองครับ วันนี้ปกติครับเนาะ ขนาดนะครับความกว้าง สี่สิบห้า นะครับนี่ความกว้าง สี่สิบห้า แค่นี้ครับเล็กมากครับ แล้วก็ความลึกนะครับ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็มาดูความสูงครับ ความสูงกันแค่ ห้าสิบสอง นะครับ ห้าสิบสอง ห้า สี่สิบห้า ครับกว้างแล้วก็ลึก ห้าสิบ นะครับตัวนี้ครับนี่ครับแล้วก็มีเบ้าเสียบครับตัวนี้นี่เบ้าสลับเสียบตั้งขาตั้งตู้ลำโพงครับตัวนี้ หนักไหมจ๊ะตอง ตู้ sub bass สิบห้า นิ้วตัวนี้ครับนี่ไม่อัด แท้ครับตัวนี้นี่ครับ ตัดด้วย ซี เอ็น ซี ครับตัวนี้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานครับสิบห้า นิ้ว sub bass อ่ะลองยกโชว์หน่อยโชว์พลังหน่อยนี่ครับ <laughs> ราคาอยู่แค่ ใบละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้นะครับเรามีเบ้าเสียบให้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง แล้วก็มีเพจสเปคคอนหลบฝนให้เรียบร้อยหมดนะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเล็กบิ๊กจิ๋ว sub bass สิบห้า นิ้วตู้เปล่านะครับใส่ดอกก็ลูกค้าเลือกดอกได้ครับ ดอกละเจ็ดร้อยบาท ดอกละ หนึ่งพัน บาท ดอกละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตามคุณภาพหรือตามราคาดอกที่ลูกค้า ชอบนะครับเนี่ยวางเรียงกันก็เนี่ยแน่นหนาตัวนี้ ลายตะแกรงปั๊มสวยๆครับตัวนี้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับ sub bass สิบห้า นิ้วนะครับตัวนี้โลโก้ลูกค้าก็ไปติดเองนะครับโลโก้นะครับตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับขนาดก็ตามที่เราได้อัปเดตให้ได้ชมกันนะครับตู้ sub bass วันนี้ครับเป็นสูตร อ่าเจบินครับเจบินหน้าตรงครับเจบิน หน้าตรงธรรมดาครับตัวนี้ หน้าตรงฟังนุ่มๆแน่นๆนะครับฟังที่บ้านสบายๆ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานไม้อัด ยี่สิบ มิลครับ เอ เอ ตัดด้วย ซี เอ็ม ซี สีระเบิด Epoxy ครับตัวนี้เราใช้สีระเบิด Epoxy สี ที โอ เอ ครับตัวนี้ในการพ่น ครับสีอุตสาหกรรมขนาดแท้ตัวนี้เพื่อให้สียึดเกาะติดครับเรามาดูครับนี่ยึดเกาะติดยืนยาวขึ้นครับนี่ครับ สี ที โอ เอ ครับตัวนี้สี Epoxy ครับตัวนี้เพื่อเคลือบเนื้อไม้ให้แข็งแรงสเปคคอนหลบฝนนะครับแถมสเปคคอนหลบฝนให้ ราคาใบละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทโปรโมชั่น นะครับกับโปรดีทีเด็ดวันนี้วันที่ สิบ กันยายนนะครับ สิบ กันยายน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับตู้ลำโพง ตัวล่าสุดจากทางร้านนะครับ สิบห้า นิ้ว เจ บินครับตัวนี้นี่ครับหน้าเปิดธรรมดาครับรุ่น บอกแล้วว่าเล็กบิ๊กจิ๋วครับตัวนี้ตู้ไม่ใหญ่ครับ สิบห้า นิ้ว sub bass เจวิน สิบห้า นิ้ว ราคาประหยัดนะครับแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทสนใจก็สอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอ่ะสนใจก็เราบริการจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ค่าขนส่งสามารถเก็บปลายทางได้นะครับโอนเฉพาะค่าสินค้ามานะครับนี่ครับ ไม้อัดดีครับ ยี่สิบ มิล ไม้อัดแท้ตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลเต็ม เรามาดูกันครับ นี่ครับ ยี่สิบ มิลเต็มครับไม้อัดนะครับ ยี่สิบ มิลเต็มๆนะครับอ่ะความสูงก่อนอ้าวห้าสิบ ห้าสิบความสูงก็ ห้าสิบสองครับความสูงห้าสิบสอง กว้างก็ สี่สิบห้านะครับลึก ลึกก็ต้องถ้าวัดจากนี้ก็ จากปลายนี้ก็แค่สี่สิบสองถ้าวัดจาก ปลายองศานี้ก็ห้าสิบครับความลึกห้าสิบ อ่ะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีครับบรรยากาศของวันที่สิบกันยายนวันนี้ครับกับตู้ sub bass สิบห้า นิ้วราคาประหยัด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ